นะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้กลับมาพบผมงานกล่องส้มนะครับผมจะมาเล่นเกม Pokemon Shield ภาคที่ 29 นะครับ เฮ้ยข้อเสียงผมอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นี่ครับ ด้วย ก็วันนี้จะมากำหาโปเกมอนในตำนานกัน มินเขาบอกว่าอยู่ในป่านี้ซึ่งโฮปก็เดินหน้าไปก่อนแล้วซึ่งจะตามไปนะครับ โฮปไงอยู่ไหนเนี่ย โอ้ทางเดินตรงนี้ป่าที่เราเจอ ก็โอ้ไปทางนู้นได้แล้วโอเค ของ ฟูริสโต โอ้กบลุ่มเลย นี่อะไรเนี่ย นี่ก็เฮิร์บ มีของ มีกับดัก งอโอเคสโมกบอม โอเคครับไม่อยากจะฮอปแล้วฮอป เฮ้ยหมอกนี่มันอะไรกันฮะมันแย่กว่าครั้งที่แรกที่มาที่นี่เหรอเนี่ย โอ้หมอกหนาขึ้น เฮ้ยมาแล้ว ไม่ไงโอ้มาสองตัวเลยทีนี้ แต่แล้วว้าว พวกเขาน่าจะใช่มาอยู่อย่างนี้จริงๆด้วยอ่ะ เบอร์มอนดาบแล้วเบอร์มอนโล่ฉันว่าแล้วเชียว โอ้ยหมอกหมอก หายไปแล้ว เฮ้ยพวกเขาไปไหนเนี่ยพวกเราต้องการไปดูนะ พวกเธอทั้งสองคนทำไมเธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะโซเนีย เธอไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ ก็ดาบแล้วเบอร์มอนดาบแล้วเบอร์มอนโล่ไงมันอยู่ข้างหน้าพวกเราเลยเมื่อกี้ แต่ว่าพวกเขาหายเข้าไปในป่าแล้วอ่ะ โหแน่ใจเหรอว่า มึงเธอไม่สูญเสียอะไรเธอไม่คิดเองอ่ะ มันไม่มีอะไรอยู่ที่นี่นะนอกจากเธอทั้งสองคนอ่ะ ว้า อาจจะเป็นภาพลวงตาหรืออะไรสักอย่างสินะ ฟังนะ ฉันอ่ะเจอพวกวรรณกรรมอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับภูมิภาคนี้ด้วยอ่ะแล้วฉันก็เจออะไรบางอย่างนะ มีการพูดถึงโปเกมอนดาบซาเซียนแล้วก็โปเกมอนโล่ที่เรียกว่า ซามาเซนก้า มันกูเขียนแล้วก็บอกว่าโปเกมอนสองตัวนี้ น่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในสลัมบิงวูเอ็ก มาเป็นเวลางานเสร็จงานแล้วแหละ พวกเขาอยู่ที่นี่จริงเหรอข้างซาเงียขอบคุณนะที่ค้นคว้าให้ โอเคถึงจะเป็นภาพลวงตาหรืออะไรก็ช่างแต่พวกเราก็ตามหาอีกครั้งนะ บางทีทั้งสองตัวก็อาจจะ มีดาบมีอะไรอยู่ก็ได้นะงั้นมีไปแล้ว มา ไปต่อครับ นี่เชฟ ว้าวโคตรสวย เชี่ยเซลดาปะเนี่ย เกมทำดีจังวะ เฮ้ยกูงั้นสิโอลัน นั่นอ่ะมีอะไรที่เราไม่เห็นกูวันนี้อยู่ด้วยนะสถานที่เนี้ย เหมือนอยู่ในกำงานเลยอ่ะ อะไรพวกนี้ โอ้ ดาบกับโล่ที่พัง สภาพแม่ง ดูดิโอลัน มีดาบกับโล่อย่างงี้ด้วยอ่ะความงานเป็นจริงอ่ะ หยิบโล่คุณหยิบโล่ขึ้นมา โล่ขึ้นสนิม งั้นเหรอครั้งฉันเอาดาบแล้วกันนะ โอ้แกดูรอบบ้านมีชิ้นอะไรอ่ะดูเหมือนกับว่ามีชิ้นส่วนอะไรสักอย่างที่ดูน่ากระโหลกอยู่ด้วยอ่ะ ฉันไม่รู้นะว่ามันเก่าแก่แค่ไหนแต่น่าจะสามารถหยุดยุควันที่มืดมิดได้นะแต่ว่า ฉันก็ไม่รู้เลยว่าไอ้สิ่งนี้จะทำร้ายพวกนั้นได้ยังไงอ่ะ คงหวังว่าต้องมีอะไรสักอย่างที่ดีขึ้นนะ บางทีโปเกมอน พวกเขาอาจจะยังคงหลับไหลอยู่ที่ไหนสักแห่งนี้เนี่ยอะไรนะ บางทีพวกเราคงต้องจัดการเองนั่นแหละถ้าเกิดพวกเราจะไปช่วยดีนะนั่นคือสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้แหละ งอโอเคก็ไปช่วยดีสินะ ไหนเฮคูเฮมเมอร์ล็อกสเกเกมอิงเฮมเมอร์ล็อก โอเคก็บินไปครับ อ่ะบินไม่ได้ เฮ้ยไปดิโอ้โหคุณครับฮอป พาบินไปเลยสุดยอด ว้ามาถึงแล้วเฮมเมอร์ล็อก เฮ้ยนี่มันออรันกับโฮปไม่ใช่เหรอ แหมนี่มันแย่ไปเลยนะที่มันออกมากลายเป็นแบบเนี้ย ก็การละงานมันก็เป็นหน้าที่มันไม่รู้ว่าทำไมมันออกมากองแชมเปี้ยนชิพแมตช์กันงั้นนะมันก็ไม่ค่อย มีบางอย่างเกิดขึ้นนะประธานโลกก็ดูค่าจะ เปิดใช้ที่จะใช้พลังงานที่ รั่วไหลออกมาจากจุดที่มืดมิดในการที่จะ เป็นกุญแจในการรักษาภูมิภาคกาล่านะภูมิภาคกาล่าเอาไว้นะ มันกูเหมือนจะบ้าไปงี้แต่ถ้าเกิดฉันลองถามถ้าถามฉันแล้วก็ ฉันก็ไม่รู้นะว่ามันทำงานยังไง โอเคผมก็ไม่รู้ผมไม่สนใจหรอกนะว่าจะจัดการกับวังมูหรือพระประธานหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่ผมก็ไปครับผมก็ไปช่วยพี่ของผมอ่ะ เขาไปซะแล้วนั่นแหละโฮปนะไม่เคยเปลี่ยนเลย ยังคนบ้าบิ่งแล้วก็ทำอะไรแบบนั้นอยู่เหมือนเดิมเลยนะ เอาล่ะกุญแจ ก็คือก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรนะ พวกเรา gym leader ทำงานร่วมกันในการเมืองโปเกมอนแล้วก็ทุกคนได้อพยพไปแล้วนะ และเธอก่อนไปช่วยพวกแชมเปี้ยนจะช่วยแชมเปี้ยนของเราแล้วก็ช่วยทุกคนในภูมิภาคกาล่าใช่ไหม แน่นอนครับผมทำแน่นอน เยี่ยมไปเลยเป็นแชมเปี้ยนที่ยอดเยี่ยมเป็น challenger ที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยนะทั้งหมดนี้ก็เป็นคู่แข่งที่ดีเลยเอาละมาร่วมมือกันจัดการกับวันที่มืดมิดกันเถอะ ฉันเกือบจะลืมฉัน รู้สึกสอนโลกกับเรื่องนี้เลยอย่างเงี้ย เอาละ ผู้ท้าทายที่แข็งแกร่งของพวกเราไปที่เฮมโลสเกเดียนกันเถอะ อยู่ได้อย่างงี้มันขี่จักรยานไปเลย เอ้าโอเดง่า เป็นไงเจ๊อ๋อจิมเจอร์เธอต้องช่วยฉันนะฉันหมายถึงได้โปรดช่วยด้วย โปเกมอนของฉันอยู่ดีก็ไงแม็กอะด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างมันก็กลายเป็นว่า มันดูเล็กๆมันทำลายสเตเดียมโดยเป๊ะเลยอะไรฮางฉันหมายถึงคุณไรฮางอะ ก็เอาก็ไดนาแม็กโปเกมอนออกมาสู้นะแต่ว่า ถ้าเกิดโปเกมอนยังคงไดนาแม็กแล้วก็บ้าคลั่งอย่างเนี้ยก็ ไอเนี้ยอันเดอร์ พลังแหล่งพลังงานข้างใต้ดินก็ถล่มแน่เลยไม่ก็รถก็อยู่ข้างล่างนั้นด้วยอ่ะ ฉันรู้ว่าดูเห็นแก่ตัวแต่ว่าได้โปรดละขอความช่วยเหลือของเธอหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันอยากที่จะไปที่แหล่งพลังงานข้างล่างเพื่อหยุดคุณมิเกลโรสอ่ะ ถ้าประธานโรส งั้นได้ปลุกกับว่าที่รู้ว่าเอเคงาคัสเหรอฮะเอเคงาคัส มันกลายเป็นว่าพลังงานจากโกมังอ่ะมันทำให้เกิดกลายเป็นไงกาแม็กซิ่งขึ้นมา ในตอนนั้นเองโปเกมอนทุกตัวในกามือกาลาจากเกมแม็กแล้วก็บ้าคลั่งกันหมดเลย นี่อย่างนั้นที่เกิดขึ้นเทปโปละช่วยเพิ่งเปิดทางรถแล้วก็ เอาดีขึ้นไปเพื่อจับเขาที ตอนนี้ฉันส่งน้องชายของแชมเปี้ยนไปแล้วอ่ะแต่ว่าก็ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอเคก็ลงไปข้างล่างครับ มา ฮอปเป็นไงบ้าง เฮ้ยนี่มาอะไรเนี่ยพวกเราต้องช่วยอยู่ดีนะ เฮ้ยท่านประธาน อ๋อ เธอวางแผนจะทำอะไรล่ะผู้คาคายิ้ม ช่วยเหลือแชมเปี้ยนไงล่ะ ฉันเกรงว่าฉันคงจะให้ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ แชมเปี้ยนก็เป็นคนหนึ่งที่ก้งการก้งควบคุมเอเคเนคัสได้ ขอฉันอธิบายหน่อยละกันนะ มันจะทำให้เธอเห็นอะไรบางอย่างที่ก่อนที่เธอจะทำอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างแย่ลงไปนะ ฉันก็ไม่คาดหวังให้เธอเข้าใจหรอกนะแต่ว่าฉันก็พัฒนาภูมิภาคกาล่าด้วยเอเนจีที่ไร้ที่สิ้นสุด นี่คือจุดประสงค์ของฉันหน้าที่ของฉันและโชคชะตาของฉัน นั่นแหละเหตุผลที่ทำไมฉันถึงให้ วิซิงสตาร์กับเอเนคัสไป นั่นเป็นเหตุผลที่มีแสงสีแดงเกิดขึ้นทั่วเฮมเมอร์ล็อกแล้วก็คุคุกี้ที่มีการทดลองเพื่อปลุกเอเคนาคัสขึ้นมาไงล่ะ เธอน่าจะเข้าใจนะว่า ฉันไม่ปล่อยให้เธอมาแผนของเธอมาขัดขวางความป้องกันของอนาคตของกาล่าหรอกนะ งอสู้ท่านประธานว่ะ เฮีย เคสัต คุณก็ทายเลย มาโคคอมอสโรส เจ๊เข้แมลงกับเหล็กเหรอถ้าจำไม่ผิด ยูยู เชี่ยยูยูแพ้ทาง ไม่ง่ายครับไม่ง่ายครับยูยูแพ้ทางแพ้ทางมากๆ ผมว่าเขาเท่าไหร่อ่ะ55เราห่างกัน10เวลโอเค ไฟฟ้า อีกทีไม่เกี่ยวอีกทีปึ้ง โอเคสวยซอแก๊งชิบหายอะซอแก๊ง อย่าให้มันได้กีก่อนเลยไง ผมคิดว่าใครจะเร็วกว่าผมว่ามันน่าจะเร็วกว่าแต่ก็ลองดูก่อน โอเคเราเร็วกว่าไฟแฟง เรียบร้อย ไปแล้วครับหนึ่งตัว ธรรมคาร เธอแข็งแกร่งจริงๆนะแข็งแกร่งเกินไปดูไม่แฟร์เลยเนี่ย มา คิงแครง ได้ครับคิงแครงสู้ได้อยู่ครับ มันเข้าแน่นอนครับไฟแฟงครับ มีข้อดีของการมีเวอร์มอนไฟนะ จะจัดการเหล็กได้เอ้ย ค่าความเชื่อใจเยอะชิปเกียร์ เพิ่มความเร็วตัวเอง ตรงนี้มันน่าจะ speed เยอะกว่าผมละ ตรงนี้ แขกโรดขึ้น นี่ไงไวชาร์จเอ๊ะ แค่เพิ่มขึ้น ตายเรียบร้อย ไวชาร์จมันทำความเสียหายกับตัวเองด้วย ไฟแฟงไม่โดน พืชงามครับเป็นพืชกับเด็ก ยังไงเราก็ชนะทางนะไฟแฟงครับ งำ ไอ้ลำบับ เจ็บหนักเลย ท่านประธานก็เก่งเหมือนกันนะ ฮิว มา อะไรอะแพเซอร์คืออ๋อเงสมันคือเงสร่างสอง สภาพหน้าตาไหม ไฟแฟรง ไฟแฟรง ค่าเดียวเท่านั้น จัดการให้ทุกตัวจริงๆ ผมว่าต่อไปข้ามทางโลเขาจะไอ้นี่นะ ตัวช้างครับเปลี่ยนครับ ก็มา ไอคิว นี่งากา โอ้เกิดคุณว่าคนสุดท้ายแล้วสินะดูท่าจะไม่ดีแล้วสิไง โอ้ โล57ห่างกันเวล ไกเซอร์วะครับ นี่ ไปเลย เฟียว งัว ปุ้ม ฉันจะโชว์ให้เห็นเองว่า ไปไม่ทัน งอ โอ้ยเชี่ยตัวใหญ่มาก คุณใช้แม็กไกเซอร์เอ้ยแปลว่าเราเร็วกว่าไอคิวเร็วกว่าอะไรเงี้ยเป็นไปได้เหรอวะ เอ้ วิ่งหงามาก ทีคอนฮิกด้วยฮะ ตก นี่งากิกเขียงฮะ โอ้ย มันจิก เปลี่ยน งาม ผมว่าน่าจะไหวเรามีบัฟจากงามด้วย แม็กไกเซอร์ แอบเจียว ปึ้มโอเคนะ ชนะได้โย นี่ยังไม่ถือว่ายังไม่ยากเท่าไหร่ โอเค เอ๊ะตัวเด็ก กลับมานั่งเดิม เย้เค ฉันลืมไปเลยไงว่า เธออะ สู้เก่งมากแค่ไหน มันเป็นเวลางานมากเลยนะก็ไก่ที่ฉันต่อสู้อะแต่ตอนเนี้ยฉันค่อนข้างพึงพอใจมากเลยแหละ โอ้ my god น่าประทับใจมากโอรัน ฉันไม่คาดหวังเลยฉันไม่คิดเลยนะว่าจะมี Challenger ที่รับรองก็ ที่โดนรับรองโดยแชมเปี้ยนแข็งแกร่งจะสามารถ เปล่งประกายได้จากภูมิภาคกาล่าของเราแห่งนี้ ฉันอ่ะปรารถนาที่จะดูการแข่งเป็นเม่งซิประหว่างเธอทั้งสองคนมาตลอดเลยนะแต่ฉันต้องขอโทษด้วยเลยกันนะที่ทำลาย ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ไปนะ มันค่อนข้างแย่ไงแหละนะแต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้ นี่คือ ภารกิจในการนี้คือคำสั่งในการที่จะ แก้ไขเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน กับอะไรที่มันเป็นไปได้พวกเราฟื้นเอเคคาขึ้นมาแต่ว่าพวกเราก็ยังควบคุมมันไม่ได้ แซมเปียนมาเพื่อจะช่วยฉันอย่างไรก็ตาม มันค่าใช้จ่ายก็คือต้องทอดทิ้งแมตช์นั้นไป มันก็เหมือนกับไอ้ มันก็เหมือนกับอะไรว่าอัศวินที่มีเกาะเรืองแสงที่มาช่วยกับเจ้าหญิงจับปีศาจจับมังกรร้ายกันแหละนะ ฉันทำให้เกิด การต่อสู้นี้ขึ้นฉันรู้ฉันชอบที่จะพูดนะ แต่ว่าฉันคิดว่าฉันควรที่จะหยุดพูดตอนนี้แล้วแหละนะ ฉันคิดว่าแซมเปียงอ่ะคงจะไปจับเอเคเนคัสตอนนี้แล้วนะ ก็เคยสงสัยแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปดูสิ และฉันก็มั่นใจเลยว่า มันก็ต้องดีๆมันจะเป็นยังไงอ่ะใช่ไหมโฮป ฉันคิดว่า โฮป ฉันคาดหวังว่าการ losing me to this ฉันคิดว่าการที่พ่ายแพ้กับฉันอ่ะคงไม่ได้ทำให้แกทำให้นายเสียขวัญไปมากหรอกนะ เอาออกไปซะสิเทิงคู่เลย ไปดูสิว่าแชมเปี้ยนของเราอ่ะกำลังทำอะไรอยู่ นะ ขวัญเสียงั้นเหรอ อย่ามาพูดว่าบ้าไงข้าประธาน ยังไงก็ตามโปเกมอนผมอ่ะยังไงก็ไม่เคยที่จะยอมแพ้พวกเราเรียนรู้ที่จะแข็งแกร่งขึ้นก็ขอบคุณ การค้ายิมที่คุณจัดตั้งขึ้นนั่นแหละ ไอ้เหี้ยฮอปไฟแดงฮอปไปด้วยฮอปไปด้วยไปด้วย รอกันด้วย ไปไหน เอาละเอาละ พร้อมจากทุกอย่างแล้วหรือยังอ่ะแน่นอนครับ นี่อย่างงั้นคาดหวังได้มากเลยกับแข่งของฉันอ่ะโอเคมาไปช่วยดีกัน โปเกมอนของเราเป็นไงบ้างอ่ะได้ฮิวป่ะหรือว่าแม่ฮิว โอ้ไม่ฮิวนี่หว่า ต้องฮิวสักหน่อย แกก็ใช้ไฟแฟงไปเยอะเหมือนกันแกก็ไฟแฟงมีหลายอันก็คงไม่เป็นไรครับ น่าจะก็สู้ได้อีกเซตหนึ่ง โอเคผม save ก่อนเผื่อมีเรื่องผิดพลาด โอเคผมขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ก่อนดีกว่าครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ